สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาเช็คดวงพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นคลิปที่แรนดอมขึ้นมา วันนี้แรนดอมพลังงานโดยรวมปรากฏว่าจะเจอพลังงานของใครนะ ใครจะเป็นเจ้าของพลังงานเข้ามาเช็คกันเลยนะ ปรากฏว่าเจอพลังงานที่คุณจะได้พบเจอใครนะ อาจจะเจอหน้ากันโดยบังเอิญ อาจจะเป็นคนที่คุณเจอแล้ว คุณรู้สึกดีมากๆด้วยนะ รู้สึกว่าหลังเจอกันแล้ว ความรู้สึกที่คุณอาจจะเงียบเหงา โดดเดี่ยว อ้างว้าง อาจจะมีความรู้สึกที่แฮปปี้ มีความสุข บางคนดีจ๋าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย แน่นอนละปรากฏว่าการที่ได้เจอกันในครั้งนี้ คุณกับเขาอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ บางคนก็อาจจะให้คอนแทคกัน ต่อจากนั้นก็ น่าจะเริ่มประสานความสัมพันธ์นะ ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะดูแล้วพลังงานที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันจะมีเรื่องของเรื่องราวดีๆ มีความสุขนะที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป แล้วก็ไม่เหงาเหมือนเดิมแล้วนะ เรามาเจาะลึกพลังงานเพิ่มเติมกันนะคะ รู้สึกว่าคนที่คุณจะได้พบเจอต่อจากนี้นะ แน่นอน ขอย้ำอีกทีว่าเป็นการที่เจอกันโดยบังเอิญไม่ได้นัดหมายไม่ได้นัดพบ เจอแล้วรู้สึกดีนะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่คุ้นกับเขาแหละ นอกจากจะแลกไลน์แลกเบอร์ เพื่อติดต่อสื่อสารคอนแทคกันแล้ว น่าจะมีการแลกใจและความรู้สึกกันด้วย รู้สึกว่าหลังจากกลับไป จากที่เจอกันแล้วนะ คุณกับเขาก็น่าจะมีความรู้สึกดีต่อกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี พลังงานของความเป็นคู่ขึ้นมาเลยนะ เขาน่าจะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ เขาน่าจะรู้สึกดีกับคุณมากๆ เพราะอะไร เพราะว่า ดูแล้วนะ เหมือนเขาจะ ดีดาต่อความสัมพันธ์นี้มาก พยายามเดินหน้า เขาหา พยายามเดินหน้าก็จีบ พยายามที่จะ ทำให้คุณรู้สึกดี พยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเขา มาด้วยใจ มาด้วยความใสซื่อ มาด้วยใจบริสุทธิ์ มาด้วยความ รู้สึกหนักแน่น แล้วก็ อยากจะคบกันแบบจริงๆจังๆ แล้วก็ที่สำคัญความในใจของเขาก็คือ รู้สึกดีกับคุณมากมายนะคะ การที่คุณได้เจอกันในครั้งนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ธรรมดานะ บางคนเจอกันแล้วรู้สึกว่า เข้ากันได้ง่าย คุยกันแล้วถูกคอ มีความสุข เจอกันแล้วสนิทกัน เหมือนกับรู้จักกันมานานนะ เหมือนกับไว้วางใจ เขามากกว่าคนอื่นๆ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณกับเขามีความ ผูกพันกันมาใน ชาติอดีตหรือแต่ปางก่อนก็เป็นไปได้ มันเป็นความรู้สึกที่เจอกันแล้ว คุณกับเขาจะสัมผัสความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ ก็แน่นอนล่ะ หลังจากที่เจอกันแล้ว ความเหงามันก็น่าจะตายจากคุณทั้งสองคนไปเลยนะ ใครที่ก่อนหน้านั้นอาจจะอยู่คนเดียวมีความเหงา นะ แน่นอนความเหงาน่าจะอำลาบายบายไปจากคุณโดยอัตโนมัติโดยปริยายเลยนะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามา ก็เขาอาจจะ เป็นคนที่ ทำให้ชีวิตของคุณทั้งสองคนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ดูดูแล้วเขามีความมั่นคงต่อความรู้สึกนี้ ความรักนี้มากมาย แล้วก็ ถ้าคบกันไปในสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตก็เป็นไปได้ น่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว ดูดูแล้ว การงานอะไรก็มีความมั่นคง มีความหนักแน่น ถึงแม้ว่าบุคลิกเขาอาจจะบางทีอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ว่าเขาจะอายุมากหรือไม่มาก แต่เขาอาจจะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ บางคนก็อาจจะดูนิ่งๆ แต่ ถ้าหากว่าเขาเจอกับคุณ เขาอาจจะไม่ นิ่ง ไม่ เฉยเมย ไม่มีอีโก้มากมายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเขารู้สึกได้ คุณกับเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นความรักที่ไม่เหมือนที่ เคยเจอมานะ อาจจะเป็นความมั่นคงที่แบบเกิดขึ้นในใจของแต่ละฝ่ายก็เป็นไปได้เลยนะ แอบดูต่อนิดนึงนะ ว่าถ้าหากว่าคบกันแล้ว คุณกับเขาน่าจะใช้เวลา ดูกันและกันนะ น่าจะใช้เวลาคบกันมา ใช้เวลาคบกันต่อจากนี้อีกสักระยะหนึ่ง ความสัมพันธ์มันน่าจะไปในทิศทางที่ เข้ากันได้ง่าย มันก็เลยทำให้มั่นใจ ว่า จะอยู่ด้วยกัน อาจจะมีการเริ่มวางแผนกัน บางทีก็ไม่เกิน1ปีนะ หลังจากคบกันแล้ว หลังจากเจอกันแล้ว ก็อาจจะปีปีครึ่งก็คือพูดคุยในเรื่องของการ บางคนก็ภายในปีนึงเลยอะไรเงี้ย พูดคุยนะ จะพูดคุยในเรื่องของการที่จะอยู่ร่วมกัน จะอยู่ด้วยกัน เป็นปึกแผ่น เป็นครอบครัว เป็นฝั่งเป็นฝา บางคนก็พูดถึงในเรื่องของการที่จะสร้างสินทรัพย์ สร้าง อนาคตร่วมกันได้เลยนะ ซื้อบ้านเพื่อจะอยู่ด้วยกัน วางแผนในเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานได้เลย อาจจะเป็นความ ผูกพันมาแต่อดีตชาติที่ทำให้คุณกับเขาได้แบบ มั่นใจแล้วก็เข้ากันง่ายนะ แล้วก็ทำให้มั่นใจแล้วก็ อยากจะทำให้มัน อยู่ด้วยกันแบบรวดเร็วอะนะ เพราะว่าจะเจอกันช้าแล้วนะที่คิดกันแบบนี้ เป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่สดใส แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในทั้งสองฝ่ายว่าเป็นอะไรที่ไว้วางใจกันได้ง่าย เป็นพลังงานที่ดีกันเลยทีเดียวนะ มาดูขอดูพลังงาน Oracle ช่วย เปิดพลังงานให้ ด้วยนะคะว่าแรนดอมนี้ พลังงานที่เจอนี้ มาดูกันว่า ไพ่ Oracle จะเสริมในเรื่องไหนบ้างนะ จะชี้แนะแนวทางหรือจะมีพลังงานอะไรออกมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ จากที่ดูพลังงานของไพ่ Oracle เพิ่มนะคะ ก็ ไปในทิศทางเดียวกันนะ เหมือนกับว่าคุณเจอกันแล้วก็อยากอยู่ใกล้ชิดกันนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าอย่างที่บอกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ เจอกันแล้วคุณอาจจะวางแผนที่จะอยู่ด้วยกันในอนาคตในระยะสั้นๆ บางคนก็ภายใน1ปี บางคนก็เจอกันก็ อาจจะมีความคิดหรือพูดคุยกันว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันนะ มันเป็นความผูกพันกันมาแต่ ในอดีตชาตินะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณกับเขารู้สึกได้ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ชิดกัน รู้สึกว่าเจอกันแบบช้าไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรักที่คุณกับเขามีความที่ไว้วางใจกันมากเลยนะ อยากอยู่ดูแลใกล้ชิด อยากอยู่ใกล้กัน อยากดูแลกันและกัน แล้วก็เจอกันแล้วคุณกับเขาก็รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่แบบ อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น อยากดูแลเขาให้ดีขึ้น ให้มีความสบายใจ ให้อยู่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ คือประคับประคองความรู้สึกกันได้ดีมากเลย อาจจะเป็นเพราะทั้งสองคนนะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว บรรลุนิติภาวะ บรรลุวุฒิภาวะกันหมดแล้ว อาจจะได้เจออุปสรรคปัญหาที่ทำให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นทั้งสองฝ่ายนะ อาจจะไม่มีอะไรที่แบบว่า เข้าใจกันยากนะ น่าจะเป็นพลังงานโซเมต มากกว่านะ เป็นคู่กันที่เจอกันแล้วมันเข้ากันได้ง่าย พยายามปรับปรุงตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจนะ ไม่มาทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบมีความเครียดวิตกกังวล พยายามที่จะดูแลกันและกันมากที่สุด เป็นคอมมิตเมนต์ที่มีความมั่นคงมุ่งมั่นที่จะมีความผูกพันกันนะ เจอกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจมีความสุข มีการ เอื้อกันด้วย ดวง เกื้อกูลนะ มีดวงหนุนกันนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าไม่คุณกับเขาแหละ หรือทุกทั้งสองฝ่ายว่ารู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ได้มาเจอกันต่างคนต่างเป็นของขวัญในชีวิตให้กันและกัน เพราะอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากมายเลยทีเดียว ก็ยินดีกับคนที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าเจอกันแล้วอุปสรรคปัญหามันจะคลี่คลาย แล้วก็ถึงแม้ไม่คลี่คลายก็ช่วยกันแก้ไขได้ดีกว่าเดิม ดีกว่าคุณแก้ไขคนเดียว เพราะคนที่เข้ามาเขามีความแบบ ตั้งใจมากๆที่จะอยู่เคียงข้างกันที่จะดูแลคุณให้แบบมีความสุขนะ ก็น่าจะเป็นคู่ที่อาจจะ เคยตั้งจิตอธิษฐานที่อยากมาเจอกันในชาตินี้ก็เป็นไปได้ เจอแล้วมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ให้แก่กันแม้แต่ความสบายใจนะจะไม่สร้างปัญหาให้กันด้วย ขอแสดงความยินดีดีใจมากๆกับคนที่เป็นเจ้าของพลังงาน แล้วก็เจอคู่ครองที่แท้จริงนะคะ ก็อย่าลืม ชื่นชอบก็คอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆ เข้าหาตัวเอง แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบก็ repost ได้ โพสต์ซ้ำได้ แชร์ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ